อะไรนะคะ
แต่ไม่นำจีเลย
โอ้ให้ยายมารับยายขอบคุณค่ะ มาจูงยาย อืมโอ้ล้มวีวีล้มล้มคือยังสีหนาวแล้วล่ะค่ะมันบ้านเขาคือหนาวแล้วเนาะนี่เนาะ ที่นี่ล้มแล้วนี่ แล้วแดดก็ไม่แรง อะไรนะ
มันแบบนี้
อ๋อให้เดินแบบนี้โอเคค่ะ เดินมาเลย กลัวรถใช่ไหมลูก
อย่าไม่กลัวรถ
โอ้ทำแบบไหนดูดูดูน้องเพชรทำ <laughs> เพชรให้ตาขับอย่างนั้นแหละ โอ้โอ้แบบไหนโอ้โอ้แบบไหน
จะทำดูสิ
ไปทำดูชิ ชิ ชิ ชิโอ้ชิโอ้โห โอ้โห โอ้โห ใครเนี่ยพาทำเนี่ยน้องเพชรเหรอ โอ้ยถึงแล้วน้องเพชรเก่งอ่ะ เก่งจังเลย น่ะรถมาแล้วน่ะรถมาแล้วตา ตารถรถรถมาหาเรา มาอยู่กับยายดิ
แอบแอบ
เออแอบแอบแอบ แอบก่อนแอบก่อนแอบอยู่ตรงนี้นะอย่าพึ่งนะ อ่ะแอบแอบแอบ อ่ะมีรถมาอยู่อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง อ่ะอีกคันหนึ่งต้องแอบลงแอบลง อ๋ออีกคันหนึ่ง แอบแอบแอบ เอ้
ก็จบเลย
ไปแล้ว
แต่พูดไม่มา
เครื่องบินมา เดิน ทางไหนคะ
พูด พูดค่ะเรื่องยักษ์ค่ะ
อะไร เจอไหน เดินดีๆนะคะ โอ้โห ยายทางนี้ได้ไหม
ไปเล่นมานี่
อะ เอาทางนั้นด้วยเหรอ จ๊ะเอ๋ เรียกข้างหลังหนูอ่ะ ป้าไป
บายบายเพื่อนเลย
เหนื่อยแย่เลยคุณกว่า
โอ้ยแดดฮ้อน
เอาลมก่อน
เขาห่มเขาห่ม
เอาลมก่อนเอาลมก่อน
รองเท้าหลุดไปเปล่า เขาห่มเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายยังสวัสดีพี่ยังสวัสดีค่ะ ไง หนูเพิ่งตื่น พอดีอัน แม่ยุ่งงานอยู่ค่ะสองวันสามวัน พรุ่งนี้วันนี้จะกลับแล้วค่ะ <laughs> จะกลับแล้วพ่อบอยหยุดงานสองวัน แม่ก็เลยจะ บินไปหาพ่อ ก็เลยเดินไปกลับเลย เรียกพี่มาเล่นด้วยสิลูก เอ้าใครนะ โทรมาหายาย จ้ายาย จ้า <laughs> โอ้ยเจ็บทิ้งอยู่ <laughs> อันมันมินมินแม่คอยไปเก็บผ้าเมื่อคืนเก็บผ้าว่าสิมารีด มานี่ หมายว่าอันตกลงได้แย่มันดึงคอยมันคุ้มดึกคุ้มขึ้นอันก็ว่าขึ้น <laughs> เอายาพอดีเอายามีนางมาน้ำอยู่เอาใส่แล้วมันเป็นแห้งเลยดีดี บอลงตะขาไหม <laughs> เออแขนมันข่อยสิคุบคุบข้างนอกตัวไหนบุ ข่อยย่างโตข่อยไว้เห็นไหม เออ <laughs> น้ำหนักก็เจ็ดสิบพุ่น
ไม่ต้องห่วง
เออ
ไม่ไม่ตาไม่ถอดตาไม่ถอดตาใส่แล้ว โอ้ยไม่ไงหรอก
อันมันท่อนท่อนนี่อย่างก่อนท่อน้ำเสียมาอยู่ในบ้านไหม
ถอดไอ้ตาไม่ได้ถอดเลยดูเนี่ย
อืม ดีดีแล้วค่ะดีขึ้นอยู่แต่ว่าหังเจ็บคิงอย่างน้อยกินยาแก้ปวดจ้า
ถอดรองเท้าเหมือน
โอ้เจ้าได้ยินบ่พุ่นน่ะ โอ้ โอ้จ้าจ้าจ้า
หัวของเท้าเหมือนตาเล่
ถอด ไหนไหนรองเท้าตาเล่อย่าถอดตาเล่ไม่ได้ถอดเลยลูกนั่นน่ะเห็นไหมตาเล่ไม่ได้ถอดเลย เออห้ามถอดนะ ตาเล่พาหลานเล่นเลยเล่นแล้วก็จะได้อาบน้ำว่าสิกลับมื้อนี้ละยาย <laughs> เปิดกล้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกล้องหลังให้ก่อน โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเด้อ ใกล้ใกล้ใกล้เว้าอยู่ว่าใกล้ใกล้ไอ้ โทษนะ เออลมเย็นวีวีเหรอลมวีวีเหรอหนาวไปบ้านเฮา
อันก็เป็น ลมไว้ๆเท่านั้นน่ะก็ว่ามันว่าหนาวปานใด
เออ ลมใบไม้ร่วงแล้วเนี่ย
ว่า
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งเวียงไอ้ทิศเจ้าเบิ่งเห็ดบ่คือบ้านคือเวียงเพิ่นพุ่นน่ะ เออ
อันเมื่อนั่นกูเบิ่งกัน
อะไรเนี่ย
คอนเสิร์ตเนาะ แต่งตัวอหย่างมาแต่งให้กันเป็นสาวเจ็บเจ็บกัน กูเลยว่านี่ตัวอัน อันตัว มันไว้เนี่ย
เออหนึ่งสองสามอืม
กูฮักมันหลายบ่ให้ลูกไปฟัง
เออ
กูฮักมันหลายแล้วบัดนี้ มันคนว่าหลานกูผู้งามกูก็ดีใจ
<laughs>
ใจว่า
เออ
แล้ววันนี้
ดูเด็ด
อันนี้ล่ะกูได้ให้นะมัน
อืม
ผัวมันน่ะ แล้วผู้สาวให้ไปเบิ่งยากูก็ได้ให้มันก็อัน นี่ล่ะ
เออ
นี่ล่ะได้ว่า
เออ
เขาคักเลยหาเจ้าแม่ก็จะมาแจงให้มันอายุเท่าไหร่
ไอ้นิ้วไอ้นิ้วแตงไห้มือแรก
ป้าด มันแจ้งให้ผู้เฒ่าเป็นเด็กหน่อยกับ
อืม
มันเก่ง
เฮ้ยอย่างหน้าลง
เขาแตงไห้เรามือสองมันไอ้ฟิวแตงไห้ ยังไงพี่มาแล้วลูกเรียกพี่มาเล่นด้วยก่ะ อ่ะพี่ชื่ออะไรคะอุ้ยพี่เป็นสาวแล้วเนี่ย
อะไรคะ
เออพี่เป็นอะไรคะ
พี่เหรอ
เออพี่เหรอเออยายจะเบิ่งเว้าไอ้คุณน่ะคุณน่ะ เออไอ้มาเล่นน้ำมั้ง
สูงขึ้นแล้วเนี่ย
เออสูงขึ้นไหม เออยังไงพี่ก็สูงขึ้นนั่นไงพี่นะวันหวัดดีไอ้แล้ว <laughs> เออพี่ชื่ออะไรอ่ะภรรยาย เออ พี่อะไรนะลูกพี่ชื่ออะไรนะ
มิมิโตค่ะ
นิโต
มิมิ
มิโต อะไรนะ
บ้านไหนไกล